กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สร้างสรรค์พลังสตรีให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำหรือปลอดดอกเบี้ยในการสร้างโอกาสให้สตรีเข้าถึงแหล่งทุนสำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพสร้างงานสร้างรายได้เป็นแหล่งทุนเพื่อการพัฒนาศักยภาพสตรีและเครือข่ายสตรีตลอดจนเพื่อการส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมในการพัฒนาบทบาทสตรีและแก้ไขปัญหาสตรีขององค์กรต่างๆการสร้างภาวะผู้นำการพัฒนาองค์ความรู้คุณภาพชีวิตรวมทั้งส่งเสริมความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมของสตรี กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดแพร่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรวมพลังของสตรีชาวจังหวัดแพร่เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมในการพัฒนาบทบาทสตรีในด้านการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีล้านนาการฟ้อนกลองอืดซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมล้านนาที่ทรงคุณค่ามาแต่โบราณจึงได้ดำเนินงานโครงการสร้างสรรค์พลังสตรี ส่งเสริมประเพณีล้านนา เมืองแป้ครบรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ปี ซึ่งเป็นโครงการที่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดแพร่ มีความสนใจและต้องการเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณประเภททุนอุดหนุน จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดแพร่ มาเพื่อใช้ในการดำเนินงานโครงการโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อต้องการให้สตรีจังหวัดแพร่ได้มีกิจกรรมซึ่งแสดงออกถึงการรวมตัวรวมพลัง และรวมใจกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยมีผู้ที่เข้าร่วมโครงการจำนวนมากถึง เก้าร้อย คนใช้งบประมาณประเภททุนอุดหนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดแพร่จำนวน สี่แสน บาท รูปแบบการดำเนินงานตามโครงการประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้กิจกรรมที่หนึ่ง การฝึกอบรมวิทยากรครูก่อแม่ครูจำนวนทั้งหมด สี่สิบ คนอำเภอละ ห้า คน เพื่อเป็นทีมในการฝึกอบรมในระดับพื้นที่โดยได้ดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ หอประชุมโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ กิจกรรมที่สอง การฝึกอบรมในพื้นที่จำนวนสองวันโดยมีทีมวิทยากรครูก่อที่ผ่านการฝึกอบรมอำเภอละห้าคนดำเนินการฝึกอบรมแก่สตรีในพื้นที่ตามจำนวนเป้าหมายที่กำหนดในแต่ละอำเภอโดยหลังจากที่ทุกพื้นที่ได้ดำเนินการฝึกอบรมสตรีในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้มีการนัดหมายเพื่อรวมพลังซ้อมใหญ่ร่วมกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กิจกรรมที่สาม สตรีจังหวัดแพร่ที่ผ่านการอบรมตามกิจกรรมที่สอง รวมตัว รวมพลัง รวมใจ เพื่อแสดงพลังสตรีในทางสร้างสรรค์ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของเมืองแพร่ ในงานเฉลิมฉลองเมืองแพร่ ครบรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ปี ในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างยิ่งใหญ่ อลังการ เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจ แก่ชาวจังหวัดแพร่ และแขกผู้มาเยือนที่มีโอกาสได้รับชม การแสดงฟ้อนรำที่สวยงามในครั้งนี้ และที่สำคัญงานในครั้งนี้แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ได้ว่า พลังสตรี พลังสร้างสรรค์ สร้างสรรค์ประวัติศาสตร์เมืองแพร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ปี ได้อย่างสมศักดิ์ศรีและงดงาม ควรค่าแก่การจารึกไว้ในประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่ง